เล่นยัง เล่นจะคนนี่ เอ๋
อะไรจ๋า
เล่นจะคน
ยังไม่
แต่พ่อเอาปืน
จะเพิ่งเดินละเล่นนั้น ให้ อีละฮัดเล่นชิ้นๆก่อนละยังเล่นบ่กิน
ชิงชิงคือหยัง
ไป กับพ่อ รู้ใจของกูคนเดียวว่าซ่าน
อีหลาอยู่กับไผ
เฮ้ย
หึ
อะไร
อีหลาอยู่กับไผ
อยู่คน สองอยู่จะคนโมบริเวณ ป่ะ สามคนแต่ พ่อปะไปกัน
เดี๋ยวนะ
พ่อจะแต่งตัวกากเหมือนเดิมเด้อ พ่อซื้อ ปืนเหมือนตอนนั้นอีกแล้ว พ่อลูกยาปะ
อ๋อ พ่อ สไตล์พ่อเนาะนี่
ปะพ่อปะปะปะ
เดี๋ยว พ่อใส่สุดเกราะกัน ผู้ใดเสียงผู้ใดอีหลาคือดังอยู่
ไม่ใช่พ่อเล่นเกม
หึ ใครเล่นเกม
ศูนย์
ฮะ
การ์ตูน
ใครเบิ่งการ์ตูน
พ่อเข้ามายัง
เดี๋ยวเด้อ ได้ละเดี๋ยวพอแล้วละ เข้าไปสีแดงกันเด้อ
เออ
เข้าไปแล้ว
โปห้ามตก ไอ้เหี้ย
คือเก่งครับอ่ะ
มีแต่คนโอ้ย
มันใช่โปรบ่ ใครนี่ อีหลาอยู่ไหนวะ
อย่ายิงนะ
ฮะ ฟังเดียวกันวะ
ที่เราจะตายแล้วพ่อ ที่เรา จะบอกนี่พอเนี่ย
เฮ้ยตายเลย
ตาย พ่อกัน
เฮ้ยไปยิงมาเอาไปยิงข้างหลังมา
โอ้ยไม่ใช่ปืนนี้ สวยงาม มันยากนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยปืนเบิดปืนเบิด
เพราะมัน
ตายตาย เอา ตายเร็วเธออีกแล้ว
อะไรแล้ว
โอ้ปืนพ่อบนิ่งเลย ไผนี่ไผนี่ อ๋อ headshot เลย เฮ้ยเอา ที่ไหนยิงพ่อวะ เฮ้ยไปอยู่ข้างหลังอะ อ๋อ
แล้วก็ต้องไปที่ไหน ไม่ยิงเนี่ย
ฮะ เอ้ยโอ้โหตาย วันนี้พ่อลูกเล่นเหมือนเดิมครับ อ้าวตายแล้ว เฮ้ยหนีหนี ไอ้นี่ ใครยิงวะ เอาที่หลาวะ เอา พอรู้เนาะ พอนึกว่าฟังกันเจ้า
ค่ะก็เป็นเบียบแล้ว นี่
เพราะมันว่ามันช่วยบอกเสือ
เอาพ่อ
เดี๋ยวพ่อยังไม่เห็นตัวละครยีหลาเลย
เออคอยก็มันจะได้อยู่ คอยก่อนมันก็ยังบ่ได้ โอ้ยชุบปามูเย็นอยู่โอ้ยชุบปามูเย็นอยู่
ไผนี่ฮีลาบ่ เอาบ่แม่น ไผวะ นี่ ไผนี่ไผนี่ ไผวะไผวะยิงเลย ฮะ อืม แบ่งฟังอะไรวะ ปืนมันคือแรงอะไรล่ะ
ตกไปเพื่อไว้ มันสั่นกับเขาดูค่ะออกก่อน
ออกนะ
มีคนมาเล่น
พ่อออกมาแล้ว
มีโอเค โอ้โห อ้าวตายเอง เองแดกเอง ตายเองแดกเองแดก เชียร์ ทำแดก ไม่ใช่ เก็บไปเอ้ยออกไป ออกไป จะใช้วิธีหลอก คนขายถุง นี้ เอา
เอาทิ้งออกยังนี่
พอชนะตายนี้มัน
ทิ้ง ทิ้ง
อาจารย์
ทิ้งออกมายัง
ออกตอนนี้เลยออกเสียงนะ คนยากเนี่ยเอา เป็นบ้าแล้วเป็นบ้าแล้วเป็นบ้าแล้ว ออกเอาแล้ว ออกจาก เหนื่อยก็ได้ เอา ผมซื้อคน
เอา เพลง เพลง